สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอ้าวอาน้องอีแม่พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาเข้าสวนอีกคือเก่าเนาะสิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นหอมเนาะพี่น้องต้นหอมที่สาวบัวปลูกเอาไว้ก็โดนเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้สาวบัวก็มีสาระสำคัญที่สินำมาฝากมาต้อนหรือว่ามาแบ่งปันเนาะพี่น้องเป็นอ่าความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะหรือว่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเนาะในการปลูกต้นหอมเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะสาวบัวบ่ได้มาปลูกให้เบิ่งเนาะแต่ว่าสิมาเว้าให้พี่ให้น้องได้ฟังเนาะว่าในการปลูกต้นหอมเนาะพี่น้องระหว่างอ่าเฮาปลูกแบบหัวหรือว่าปลูกแบบเมล็ดเนาะอันใดสิดีก่อนกันอันใดสิได้กินไวก่อนกันเนาะพี่น้องก็อ่าที่พี่น้องเห็นอยู่ในตอนนี้เนาะก็เป็นหอมแบ่งเนาะอันนี้คือสาวบัวปลูกจากเมล็ดพี่น้องเนาะกว่าสิได้ต้นส่ำนี้พี่น้องต้องใช้เวลาบ่น้อยพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวบัวเพาะตั้งแต่ยี่สิบตุลาพี่น้องนี่เนาะเพาะตั้งแต่ยี่สิบตุลาพี่น้องเนาะจนมาถึงมื้อนี้พี่น้องเนาะก็เกือบสามเดือนเนาะเกือบสามเดือนพี่น้องแต่ว่าจริงๆมันก็อ่าเก็บกินได้ตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้องตั้งแต่อายุได้สองเดือนพุ่นละเนาะแต่ว่าอันนี้คือสาวบัวก็อ่าเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะเก็บไว้เรื่อยๆก็คือหมายถึงว่าสาวบัวก็สิตัดกินไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องรุ่นนี้คือสาวบัวปลูกไว้กินเนาะพี่น้องแล้วก็ปลูกไว้อ่าให้แขกคนหรือว่าผู้ที่เพิ่นขึ้นมาเที่ยวชมฟาร์มได้เห็นเนาะว่าอยู่ฟาร์มของเฮามันก็มีหลากหลายเนาะแล้วก็สาวบัวสิมาเข้าสาระสำคัญเลยเนาะที่สาวบัวมาถ่ายให้เบิ่งนี่เพราะว่าสาวบัวสิมาเว้าให้ฟังเนาะเกี่ยวกับการปลูกต้นหอมว่าระหว่างเฮาปลูกจากเมล็ดเนาะพี่น้องกับปลูกจากหัวเนาะพี่น้องก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะว่าเฮาปลูกจากเมล็ดนี่มันใช้เวลานานพี่น้องเนาะใช้เวลาโดนเป็นเดือนสองเดือนกว่าสิได้กินแต่ว่าถ้าเฮาปลูกจากจากหัวเนาะพี่น้องประมาณเดือนนึงนี่เฮาก็สามารถเก็บกินได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือมาเว้าเปรียบเทียบให้ฟังถึงความแตกต่างเนาะพี่น้องสิ่งที่สำคัญก็คือมาเว้าให้ฟังในความแตกต่างเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิมีความแตกต่างกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่าจากการที่สาวบัวมาสังเกตเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องสิเห็นเนาะอันนี้สาวบัวปลูกใส่กล่องโฟมพี่น้องนี่เนาะสาวบัวปลูกใส่กล่องโฟมแบบนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าพอเวลาเขาใหญ่ขึ้นมาเต็มที่พี่น้องมันแบบมันใหญ่แบบอลังการนะพี่น้องมันใหญ่แบบอลังการเกินไปเนาะเกินที่สิแบบว่ามันเกินแบบต้นหอมเฮาธรรมดาที่มันสิใหญ่ได้ปานนี้หั้นนะพี่น้องสาวบัวก็เลยอยากมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะการปลูกนี่คือได้ทั้งเบิดพี่น้องสิปลูกจากหัวก็ได้สิปลูกจากเมล็ดก็ได้เนาะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮามีความต้องการแบบใดเนาะพี่น้องปลูกจากหัวก็ได้คือกันปลูกจากเมล็ดก็ได้คือกันเนาะเพียงแต่ว่าอาจสิแตกต่างกันอยู่ที่เวลาเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาปลูกจากหัวเนาะพี่น้อง อ่ามันก็อาจสิอยู่กับเฮาได้บ่โดนปานใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าถ้าเฮาปลูกจากเมล็ดเนาะพี่น้องอันนี้คือสาวบัวตัดไปกินแล้วรอบนึงพี่น้องตัดไปกินนั่นลองทดลองตัดไปกินเนาะอ่าก็คือมื้อนี้สาวบัวก็สิมาบอกนำเนาะวิธีการอ่าตัดต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะว่าตัดแบบใดเฮาจังสิอ่าเฮ็ดให้เขาอยู่กับเฮาได้ยาวๆเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้คือสาวบัวตัดไปไปกินแล้วต้นนึงเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสิสังเกตเห็นแล้วก็หลายๆคนเนาะก็อาจสิเคยเคยเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเวลาเฮามีต้นหอมจังซี่เนาะถ้าเฮาบ่เก็บมันก็แก่แม่นบ่พี่น้องอ่าเวลาเฮาสิเก็บก็คือเฮาก็ทยอยเก็บเนาะพี่น้องนี่คือสาวบัวสิตัดไปเลยพี่น้องตัดแต่ว่าตัดให้มันต่ำๆพี่น้องเนาะตัดให้มันต่ำๆประมาณนี้เนาะพี่น้องเวลาเขาแตกขึ้นมาเขาก็สิสวยงามเหมือนเดิมเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาตัดสูงแบบนี้พี่น้องนี่เนาะถ้าเฮาตัดประมาณนี้เนาะเวลาเขาแตกขึ้นมานี่ใบเขาสิบ่งามใบเขาสิหยิกสิงอเนาะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งคือกันเนาะพี่น้องสำหรับอ่าการตัดต้นหอมหรือว่าการดูแลต้นหอมเนาะให้อยู่กับเฮาไปได้นานๆเนาะพี่น้องปลูกรอบนึงก็เอาให้มันคุ้มค่าเนาะพี่น้องเพราะว่าบางทีเฮาก็ใส่บ่หลายดอกพี่น้องเนาะเฮาก็ใส่ทีละต้นสองต้นเนาะในการไปประกอบอาหารเนาะพี่น้องนี่เนาะอันนี้คือสาวบัวปลูกก็อย่างที่หลายๆคนฮู้ดีอยู่เนาะพี่น้องอ่าหลายๆคนก็สิฮู้สไตล์ของสาวบัวก็คือปลูกผักแบบไม่มีสารเคมีเนาะพี่น้องอันนี้คือปลูกบ่มีสารเคมีเนาะแต่ว่าสาวบัวกับก็มาสังเกตเนาะพี่น้องเนาะคือต้นมันใหญ่เกินไปพี่น้องนี่เนาะต้นมันใหญ่แบบอลังการเกินไปพี่น้องนี่เนาะต้นหนึ่งนี่พี่น้องเกือบห้าสิบเซนความสูงพี่น้องเกือบห้าสิบเซนเนาะนี่เนาะความความใหญ่ความสูงเนาะพี่น้องแล้วก็ต้นนี่ก็คืออวบพี่น้องนี่เนาะต้นนี่อวบสมบูรณ์คักพี่น้องนี่เนาะก็ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่สาวบัวเคยเว้าพี่น้องขึ้นอยู่กับสภาพของดินเฮาพี่น้องถ้าดินเฮาดีพอพี่น้องมันก็สามารถเฮ็ดให้พืชผักของเฮาขยายตัวได้เต็มที่เนาะนี่ดินก็บ่แม่นหลายเด้พี่น้องดินก็น้อยๆเนาะเพราะว่ากองโฟมนี่ก็สิประมาณเดี๋ยวสาวบัวสินั่นให้เบิ่งเนาะประมาณยี่สิบเซนยี่สิบเซนก็อ่าเฮาก็บ่ได้ใส่ดินเต็มเนาะพี่น้องเฮาก็ใส่ดินสักประมาณครึ่งนึงเนาะก็เท่ากับว่าประมาณสิบ สิบเซนสิบเซนกว่านิดๆเนาะที่เฮาใส่ดินลงไปเนาะอืมนี่เนาะพอเฮาได้ต้นมาแบบนี้พี่น้องเฮาก็สามารถเก็บกินไปได้เรื่อยๆเนาะเวลาเฮาตัดเฮาก็ตัดนี่โคนมันเลยเนาะพี่น้องอย่างที่นั่นอย่างที่สาวบัวถ่ายให้เบิ่งเนาะนี่พอเวลานั้นเขาก็สิแตกขึ้นมานี่พี่น้องนี่เนาะบ่เกินในสามมื้อพี่น้องเขาก็สิแตกขึ้นมาแล้วเขาก็ต้นเขาก็สิอ่าทยอยสูงขึ้นมาเรื่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเฮาก็สามารถเก็บกินต่อไปได้อีกยาวพี่น้องเนาะสำหรับการปลูกต้นหอมแบบเมล็ดเนาะพี่น้อง เนาะถ้าเราปลูกจากหัวพี่น้องถ้าเขาเขาอ่าออกหัวเนาะพี่น้องเราก็คือถอนหัวเขาออกไปได้เลยเนาะแต่ถ้าเราปลูกจากเมล็ดพี่น้องเนาะนี่ล่ะก็ก็แล้วแต่มุมมองของไผของมันเนาะพี่น้อง แล้วแต่มุมมองของไผของมันสำหรับสาวบัวนี่คือ ปลูกที่หนึ่งก็คือกินได้ยาวๆเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ก็สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะให้พี่น้องได้ อ่าได้เบิ่งว่าการที่เราปลูกต้นหอมในกล่องโฟมพี่น้องก็สามารถได้เก็บกินได้คือกันเนาะนี่ เห็นบ่พี่น้องมันก็ก็แล้วแต่ไอเดียของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะภาชนะอิหยังก็ได้เนาะที่เราเรามีแล้วก็เราบ่ได้ใช้งานเนาะเราก็เอามาปลูกเนาะพี่น้อง นี่สิเป็นตะกร้าเป็นเข่งขนมจีนหรือว่าเป็นถุงเป็นกระถางก็คือ แล้วแต่เราสิมีไอเดียเนาะพี่น้องแต่ว่าของสาวบัวนี่บังบังเอิญว่ากล่องโฟมมันมีหลายพี่น้องกล่องโฟมมันมีหลายก็เลยอ่าเอามาปลูกเนาะพี่น้องนำใช้ประโยชน์ให้มันให้มันถูกทางเนาะพี่น้อง นี่เนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือสิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็เป็นการมาถ่ายแล้วก็มาเว้าอ่า ให้ฟังสำหรับอ่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะโดนๆเทื่อจั่งได้มาพ้อกันช่วงนี้สาวบัวก็อ่าบ่ค่อยได้มีคลิปลงปานใดเนาะพี่น้องเกี่ยวกับพืชผักเนาะเพราะว่า มันสาวบัวก็ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่าถ่ายแต่แนวเก่าๆหลายก็ย้านพี่น้องเบื่อก็อาจสิสลับไปสลับมาเนาะพี่น้องก็อย่างที่สาวบัวเว้าให้ฟังเนาะช่วงนี้สาวบัวก็ได้ติดตามการธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธเนาะก็สิมีอ่าบางช่วงบางตอนเนาะสาวบัวก็สิได้อัปเดตเนาะการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะแล้วก็อาจสิสลับสับเปลี่ยนแหน่กับการมาถ่ายพืชผักให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะก็หวังว่าพี่น้องก็คงสิบ่เบื่อแล้วก็บ่บ่ถิ่มสาวบัวเนาะพี่น้องเนาะสาวบัวก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะจ้าก็อยู่กับพืชผักก็อยู่กับนี่แหละเนาะสาวบัวก็บ่ได้ไปไสก็ทำงานคือเก่าเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจสิอ่าเห็นสาวบัวอ่าน้อยลงเนาะพี่น้องเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเนาะสาวบัวก็ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะก็ นี่แหละเนาะพี่น้องก็จั่งใดก็อย่าฟ้าวถิ่มสาวบัวเนาะพี่น้องมีหยังสาวบัวก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหรือว่าพี่น้องอยากให้สาวบัวเฮ็ด คลิปเกี่ยวกับหยังก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเนาะเพื่อว่าสาวบัวสิได้พอไปปรับเปลี่ยนเนาะในการอ่าสร้างสรรค์ผลงานให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะผิดพลาดประการใดสาวบัวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบัวก็บ่มีหยังหลายเนาะสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเดี๋ยวจังมาพบมาพ้อกันในคลิปต่อๆไปหรือว่ามื้อต่อๆไปเนาะเดี๋ยวจังคอยติดตามเบิ่งว่าสาวบัวสิเฮ็ดคลิปอิหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะก็สำหรับคลิปนี้สาวบัวขอบุญขอบคุณ พี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเนาะที่อ่าเป็นกำลังใจให้สาวบัวมาตั้งแต่มื้อแรกจนถึงมื้อนี้เนาะจังไดก็ขอบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะพี่น้องจังไดจังค่อยติดตามในตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวสิมีสาระดีๆมานำเสนอให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเป็นช่วงๆไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่างลาพี่ลาน้องไปก่อนสบายดี